สวัสดีครับวันนี้ได้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์สมเด็จนางพญานะครับ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 30 มกรานะครับ ปี 2514 นะนี่เป็นพระชัยนะครับไม่ จะองค์เล็กนะครับรุ่นนี้ก็จะมีพระกิ่งด้วยนะ แบบนี้นะพระชัยเป็นเนื้อนวะโลหะแบบนี้นะครับมีคราบเบ้าเป็น ดินฝรั่งนะครับ แบบนี้ นี่ตามซอกนะเดิมๆนะครับ แบบนี้อยู่หลักพันต้นๆนะครับประมาณ 2,000 บวกลบนะด้านหลังจะเป็นนางพญานะครับออกที่วัดนางพญา นะครับ นี่แล้วก็จะมีโค้ดตอกนะครับแบบนี้ นี่ข้างล่างก็จะเก็บตะไบแบบนี้นะครับ พระชัยเล่นหาอยู่ประมาณ 2,000 บวกลบนะส่วนพระกิ่งอยู่หลักพันกลางๆนะครับ 5-6,000 บวกลบนะใครมี สวยๆนะยินดีรับเช่า นะครับส่งรูปมาดูได้นะครับตามลายที่ขึ้นอยู่ ตามลายข้างๆนี้เลยนะ @Guncm นะครับใส่ตัวแอดด้วยนะครับส่งรูปมาดูได้นะยินดีรับเช่านะแบบนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างให้ชมนะครับขอบคุณครับ